สิบ อันดับบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก
และนี่คือ Lucid Trader
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ในปัจจุบันนี้ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ได้ถูกกำหนดเพียงแค่รายได้หรือกำไร แต่ยังรวมถึงความสามารถในการขยายธุรกิจที่สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมระดับโลก บริษัทต่างๆนะคะ ที่มีความสามารถในการครองตลาดและมีมูลค่าสูงสุดนั้น มักจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับพลังงาน การเงิน เทคโนโลยี วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูกับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เป็นผู้นำทั้งในแง่ของการตลาดและมูลค่าตลาด จากข้อมูลล่าสุดวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ อันดับที่ สิบ ได้แก่ Tesla มีมูลค่าตลาดมากกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์ Tesla นะคะ เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยมีมูลค่าตลาดสูงกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์ บริษัทได้ขยายการผลิตรถไฟฟ้าผ่านการเปิดโรงงานผลิตในหลาย ๆ ประเทศ และยังมีแผนการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด เช่น โซลาร์เซลล์และการเก็บพลังงานในรูปแบบแบตเตอรี่ ปัจจัยที่ทำให้เทสลานะคะประสบความสำเร็จได้แก่ การพัฒนาและการนำเสนอรถไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การเติบโตในตลาดพลังงานสะอาด และการขยายโรงงานผลิตในต่างประเทศ อันดับที่ เก้า Berkshire Hathaway มีมูลค่าตลาด เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์ Berkshire Hathaway นะคะ เป็นบริษัทการลงทุนที่นำโดย Warren Buffett หนึ่งในนักลงทุนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าตลาดที่เกือบ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์ บริษัทนี้ถือเป็นผู้นำในเรื่องการลงทุน และการบริหารจัดการสินทรัพย์ เหตุผลที่ Berkshire Hathaway มีมูลค่าตลาดสูงขนาดนี้นะคะ เกิดจากการลงทุนในธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างมั่นคง เช่น Apple Coca-Cola และ American Express ความสำเร็จในการบริหารการลงทุนในหลายธุรกิจนะคะ และความเชื่อมั่นในวิธีการบริหารจาก Warren Buffett ทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อันดับที่ แปด ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing มีมูลค่าตลาด หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company หรือ ที เอส เอ็ม ซี นะคะ คือบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก และถือเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความสำคัญสูงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลก ที เอส เอ็ม ซี ตั้งอยู่ในประเทศไต้หวัน และมีบทบาทสำคัญในการผลิตชิปสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ใช้ในสินค้าเทคโนโลยีเช่น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ รถยนต์ อุปกรณ์ ไอ โอ ที และปัจจัยที่ทำให้ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ประสบความสำเร็จนะคะ ได้แก่ การนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ และการใช้เทคโนโลยีทันสมัยในการผลิตหรือการบริการ การทำการตลาดและสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง รวมถึงการบริหารทรัพยากรและการตัดสินใจที่ดีในการดำเนินธุรกิจนะคะ อันดับที่ เจ็ด Meta หรือ Facebook มีมูลค่าตลาด หนึ่งจุดสี่สาม ล้านล้านดอลลาร์ Meta นะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Facebook ยังคงเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูง แม้จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในโลกโซเชียลมีเดีย บริษัทนะคะได้ขยายตัวจากการเป็นโซเชียลมีเดียหลักไปสู่การพัฒนา Metaverse จากการลงทุนในเทคโนโลยีเสมือนจริง จุดเด่นของ Meta นะคะ ความสำเร็จในธุรกิจการโฆษณาผ่าน Facebook Instagram และ WhatsApp การพัฒนาของ Metaverse และเทคโนโลยีเสมือนจริง และการขยายฐานผู้ใช้และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ บนแพลตฟอร์มต่างๆ นะคะ ทำให้บริษัทนี้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงเป็นอย่างมาก อันดับที่ หก ซาอุดีอารามโค มีมูลค่าตลาด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ซาอุดีอารามโคเป็นบริษัทน้ำมันและก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าตลาดสูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ แม้จะมีความผันผวนในตลาดพลังงาน แต่การที่ซาอุดีอารามโคมีการดำเนินงานที่ครอบคลุมทั่วโลก ทำให้บริษัทยังคงรักษามูลค่าตลาดต่อไปได้ ปัจจัยที่ทำให้ซาอุดีอารามโคมีมูลค่าสูงนะคะ ได้แก่ การควบคุมการผลิตน้ำมันของประเทศซาอุดีอาระเบีย การเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก และการเปิดตลาดหุ้นและการขยายกิจการในด้านพลังงานทดแทน อันดับที่ ห้า Amazon มีมูลค่าตลาด สองจุดศูนย์แปด ล้านล้านดอลลาร์ Amazon นะคะยังคงเป็นผู้นำในการค้าปลีกออนไลน์และ Cloud Computing โดยมีมูลค่าตลาดสูงถึง สองจุดศูนย์แปด ล้านล้านดอลลาร์ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ Amazon ได้ขยายธุรกิจออกไป จากการขายสินค้าออนไลน์ไปสู่การบริการ Cloud หรือ เอ ดับเบิลยู เอส การจัดส่งสินค้าและการบริการสตรีมมิ่ง จุดเด่นของ Amazon นะคะ คือการครอบครองตลาดอีคอมเมิร์ซทั่วโลก ความสำเร็จของ เอ ดับเบิลยู เอส ในตลาด Cloud Computing และการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ เช่น อุตสาหกรรมการขนส่งและหุ่นยนต์ อันดับที่ สี่ Alphabet หรือ Google มีมูลค่าตลาด สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ Alphabet นะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Google เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก ด้วยมูลค่าตลาดกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ โดย Google นะคะ ยังคงเป็นผู้นำในธุรกิจการค้นหาข้อมูลออนไลน์ การโฆษณาออนไลน์ และการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ และการขับเคลื่อนด้วยระบบคลาวด์ เหตุผลที่ Alphabet นะคะ สามารถรักษามูลค่าตลาดได้ได้แก่ การนำเสนอโฆษณาผ่าน Google Search YouTube YouTube และบริการอื่นๆ การพัฒนาและการลงทุนใน เอ ไอ และระบบปัญญาประดิษฐ์ การขยายกิจการในธุรกิจคลาวด์และสมาร์ทโฟนผ่าน Google Cloud และ Pixel อันดับที่ สาม Microsoft มีมูลค่าตลาด สามจุดศูนย์ห้า ล้านล้านดอลลาร์ Microsoft นะคะ ยังเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก บริษัทนี้นะคะ ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในธุรกิจซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะในด้านการทำงานในระบบคลาวด์ผ่าน Azure การใช้เครื่องมือ Office สามหกห้า และการพัฒนา เอ ไอ โดย Microsoft นะคะ ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในหลายตลาดทั่วโลก จุดเด่นของ Microsoft นะคะ ได้แก่ การลงทุนในเทคโนโลยีคลาวด์หรือ Cloud Computing การเติบโตของธุรกิจ เอ ไอ และการเข้าซื้ออย่าง LinkedIn และ GitHub การนำระบบปฏิบัติการ Windows และ Office มาใช้งานในภาคธุรกิจและองค์กร อันดับที่ สอง Nvidia มีมูลค่าตลาดสูงถึง สามจุดสามสอง ล้านล้านดอลลาร์ Nvidia นะคะ เป็นผู้นำในการผลิตชิปกราฟิก หรือ จี พี ยู สำหรับคอมพิวเตอร์และเกม และได้ขยายการผลิตชิปสำหรับปัญญาประดิษฐ์ และการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ ปัจจัยที่ทำให้ Nvidia เติบโตนะคะ คือ การเป็นผู้นำในตลาด จี พี ยู สำหรับคอมพิวเตอร์และเกม ความสำเร็จในการพัฒนาชิปสำหรับ เอ ไอ และการประมวลผลข้อมูล รวมถึงการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การประมวลผลกราฟิกในคลาวด์ มาดูกันที่อันดับหนึ่งของเรานะคะ ก็คือ Apple มีมูลค่าตลาดสูงถึง สามจุดสามสาม ล้านล้านดอลลาร์ Apple นะคะ ยังคงครองอันดับหนึ่งในฐานะบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก ติดต่อกันมานานหลายปี มูลค่าของ Apple นะคะ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสำเร็จในธุรกิจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่าง iPhone แต่ยังมาจากการขยายตัวในธุรกิจการบริการเช่น Apple Music iCloud และ Apple ที วี นอกจากนี้นะคะ Apple ยังสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิม และขยายฐานลูกค้าใหม่ในตลาดต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง สาเหตุที่ทำให้ Apple มีมูลค่าตลาดสูงสุดนะคะ ได้แก่ ความสามารถในการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่ตลาด ระบบนิเวศของ Apple นะคะ ที่ผูกพันลูกค้ากับผลิตภัณฑ์ และบริการของบริษัท รวมถึงการเติบโตของธุรกิจการบริการที่ไม่ขึ้นกับการขายอุปกรณ์ และนี่นะคะคือ สิบ บริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ทั้งนี้นะคะ การศึกษาความสำเร็จของบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเหล่านี้ ทำให้เรารู้ว่าบริษัทเหล่านี้นะคะ ไม่ได้สำเร็จมาด้วยความบังเอิญ แต่เกิดจากการรักษาความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม การลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงการสร้างความมั่นคงในตลาดโลก หากทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆอะไร ก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย